มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อัปเดต คืบหน้าโครงการเราชนะ อัปเดตความคืบหน้าของโครงการเราชนะนะคะ มีผู้ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาแล้ว สามสิบสองจุดเก้า ล้านคน คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายเงินหมุนเวียนในระบบของเศรษฐกิจไทยแล้วกว่า สองแสนสี่พันสองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ ด้านนางสาวกุลยาตันติเตมิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ แถลงเพิ่มเติมถึงความคืบหน้าของโครงการเราชนะณวันที่ หก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามจุดเจ็ด ล้านคนนะคะ ได้มีการใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ จำนวน เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ สอง ประชาชนกลุ่มที่อยู่ในระบบของฐานข้อมูลแอปพลิเคชันเป๋าตังในโครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็คนละครึ่งนะคะ และกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นั้น ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้นแล้วก็ยืนยันการใช้สิทธิ์ร่วมโครงการแล้วจำนวนทั้งสิ้น สิบหกจุดแปด ล้านคน และมีการใช้จ่ายวงเงินสะสม ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ จำนวนเงินนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบหก ล้านบาท สาม ประชาชนกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้ว จำนวน สองจุดสี่ ล้านคนนะคะ มียอดใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์สะสม ตั้งแต่ ห้า มีนาคม หกสี่ นะคะ จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้ทำให้ผู้ที่รับสิทธิ์ในโครงการแล้วก็รวมทั้งสิ้นจำนวนนะคะ สามสิบสองจุดเก้า ล้านคนนั้น คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยแล้วกว่า สองแสนสี่พันสองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท และมีผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการที่จ่ายจนครบวงเงินสิทธิ์แล้วจำนวน ยี่สิบสี่จุดเก้า ล้านคนค่ะ ซึ่งเป็นการใช้จ่ายผ่านผู้ประกอบการร้านธงฟ้านะคะ รวมถึงผู้ประกอบการร้านค้าที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้นมากกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านกิจการค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ